ชมนะครับ มาหาพระบวชใหม่นะครับพี่น้อง มาฟังน้ำกันว่า นะครับ หลวงพี่ นะครับเนาะ เพิ่นมักตัวใดนะครับงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มาหลวงพี่เพิ่นบอกห้าศูนย์ตัวเดียวพี่น้อง มื้อนี้มาพ่อหลวงพี่เพิ่นพอดีนะครับท่านผู้ชม คือเห็นปูเพิ่นว่าหลวงพี่หยิบลอตเตอรี่ตัวใดหลวงพี่
อืม
เอา
ลอตเตอรี่อ่ะ
เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันท่านผู้ชม นี่ครับ
ดีอ่ะเอาเลย
โอ้ เลข สี่เจ็ดนี่ครับปูเพิ่นว่า หลวงพี่เพิ่นหยิบลอตเตอรี่สี่เจ็ดหมดแผงเลยพี่น้อง บ่กลับเลยบ่หลวงพี่
บ่
บ่กลับเลย
อืม
บ่ได้คำบ่กำนะ
โอ้ บ่กลับธรรมะธรรมะสี่เจ็ดขึ้นมาตรงๆ
มาตรงๆเลยคำสี่มาเลยคือตรงๆเลย
ถ้าสี่มา
คำสี่บ่มาคือไป
ครับ
ทางใหม่เลยเลย
อืม โอ้มีแต่สี่เจ็ดท่านผู้ชม นี่ครับ งวดที่ผ่านมาหลวงพี่บอกบ่าวเฒ่าว่า เสือโลดเพิ่นว่า <laughs> ห้าศูนย์ตัวเดียวเพิ่นว่าหลวงพี่เพิ่นว่าห้าศูนย์ตัวเดียว นะครับงวดนี้สี่เจ็ด เอ้า หลวงพี่คือว่าตัวนี้เป็นตัวร่อง มีตัวมักอยู่บ่หลวงพี่ ตัวใดคือว่าตัวมีตัวเด็ด
สามหนึ่งแหละ
สามหนึ่ง โอ
อื้ ม
สามหนึ่งนี่เป็นเลขที่ออกยากดิหลวงพี่
ออกยากที่สุด
เป็นอ่าครับผม
เป็นไปได้
อ่า
ค่ะ
ตอนเก้าเก้านะก็เฮ็ดได้เก้าเก้ากะ
ลัก
ว่าออกยากที่สุดบ่เอาผู้เจ้าบ่เอานี่มาล่างตรงๆเลยมาสองงวด
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
นะ
อืม
เป็นเลขคำนวณบ่คะ
เลขคำนวณอยู่
หลวงพี่ถูกมาตั้งแต่งวดตัวใดก่อน
คำแม่นตั้งแต่ต้นปีเลย
ตั้งแต่ โอ้ตั้งแต่ออกเก้าเก้ายังคุณบอกหลวงพี่
อืมแต่เอาบ่เป็นซื่อๆตอนนั้นผู้เจ้าเฮ็ดได้อยู่แต่มันบ่มักนำหั้นนะเลขบ่มักนำ
อืม ครับผมอืม
เฮ็ดได้ มักบ่บ่มักว่ะเลขบ่มักบ่เอา
ครับผม อืม
บัดนี้ก็เลยเบิ่งไปเบิ่งมาห้วยตัดสินใจเอาเบิ่งก่อนนะสองงวดนี่นะ
ครับ
บ่มักปานใดก็เอาเบิ่งก่อนนะหรือ
อืม
ถูกเลขแบบ บ่อันนั้นซ้ำ
ครับ
ก็เลยถูก
แบบบ่ตั้งใจบ่คะ
อ
บ่บ่ตั้งใจนะ
ืม
ค่ะ
เอาหลวงพี่
คำหนึ่งมาขึ้นหนึ่งหนึ่งแล้วแหละงวดนี่
สามหนึ่งจังไดหลวงพี่คือได้แต่หนึ่งหนึ่ง
เอา <laughs> อ่ามันสามเป็นมามาอันเทนลักศูนย์กับลักหนึ่งดี
เออ โอ้ โอ้หลวงพี่ได้แต่ตัวเดียวดิพี่น้องสามหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งพี่น้อง อืมแต่ว่าซี
คำบ่ออกเลขนะมันก็ไปออกเลข หมุนสี่ครั้งด้วย
ซี อ่าโอ้ออกเลขท้ายสาม
นั่นแหละการไว้ตัวนั้น
เลขท้ายสามตัวนะครับหลวงพี่ว่านี่ครับนี่ลอตเตอรี่ของหลวงพี่ที่ปูว่าหลวงพี่เพิ่นดึงตัวเดียวเลย ดึงที่สี่เจ็ด นะครับเนาะกับหนึ่งหนึ่ง แต่ว่าหันหันตัวที่มักนี่สามหนึ่ง
สามหนึ่งคำสองตัว
อืมโอ้ เอาจังไหนตรงพี่คือบอกลอตเตอรี่สามหนึ่งบ่มีบ่หรือจังไหน
มันมักอยู่ทางหน้านี่แหละกันไว้ตัวตาไว้อะนะ
โอ้ ตัวตาไว้
ก่อนก็ซื้อลอตเตอรี่คือกันหากบ่ได้ส่งให้เขาเจ้าเบิ่ง
ครับ อืมหาศูนย์นี่วะ
ศูนย์ห้าอีกแล้วบ่บ่เอาเลยห้าศูนย์
ศูนย์ ศูนย์หาเลย อืมเอาศูนย์หา
ค่ะ
บ่กลับเลยซื้อใส่ก็ตัวเดียวเลย
เลย อื ม
ศูนย์ห้าเลย
ครับ ศูนย์หาเลยท่านผู้ชม งวดนี้ลง
ลองเบิ่งซะก่อนคือว่าแหละ
ครับ แต่ขันให้หลวงพี่ฟันงวดนี้คือสามหนึ่ง
สามหนึ่งครับถ้ามันมาสามคำมันมาสาม
พี่น้อง หารมา ครับ อืม
อันนี้สามผมเป็นตัวรองไว้ซื้อได้ฮะ
ครับ
แต่ก่อนผมก็ว่าเป็นตัวรองตัวที่เด็ดๆมาเป็นตัวรองจนหมด
ครับ
เน้นไว้นะแต่มันออกตัวที่นั่นพุ่นนะ
ครับ
ที่ว่าบ่ได้คิดว่าสิซื้อ
อืม อืม
อันนี้ก็มาตรงมาตรงๆเลยนี่สี่เจ็ดนี่นะเฮ็ดได้สี่เจ็ดตรงๆเลย
ครับผม อืม สี่เจ็ด โอ้
เบิ่งตามแต่ละม่องนี่มีแต่บ่มีสี่ตัว
ครับ
คำสี่มามันก็สี่เจ็ดแล้วแหละ
มีเจ็ดอยู่หลวงพี่แต่ละมองนี่เจ็ดมา
นะ เดี๋ยวพอประมาณนี้
แต่ว่ามา
อืมเบิ่งซะก่อน
มามาประกบกับศูนย์เนี่ยหลวงพี่
อืม
มันมามากับศูนย์
คำมาศูนย์มันคือ สี่ศูนย์เจ็ดคำมาเนี่ยนะ
โอ
อื้
มีแค่นี้
ม
ครับผม
ค่ะ
เพราะว่าสี่นี่มันมีโอกาสที่มานำกันแต่ว่ามันมีโอกาสมาอีกมีอีกตัวนึงเดี๋ยวนี้
ครับ อืม
ค่ะ
ครับผม
ถ้านั่งนั่งเบิ่งข้างในก็มีอีกตัวนึง
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าแล้วแต่ไผสิเอาตัวใดใส่แค่นั้น
อืม ครับ
หรือสิเอา เจ็ดสี่ศูนย์ก็ได้เจ็ดศูนย์สี่ก็ได้
อืม ครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าโตที่มักมักหลายคือจังบอกผมงวดที่แล้วเนี่ยหาศูนย์คืองวดนี่คือ สามหนึ่ง
สามสามหนึ่ง
อืม
แต่มันมายากที่สุดบ่โอ้ยบ่ค่อยออกดอกแต่มันเป็นอะไร
<laughs> แม่นครับหลวงพี่
มันบ่มักคือกันอยู่เลย
ค่ะ
อืม
แต่มันเฮ็ดได้มาตัวนี้ล่ะ
แต่ว่าก็อาจเป็นไปได้
ก็
อาจเป็นไปได้
ครับ
ค่ะ
บ่แม่นว่าสิแน่ใจดอก
ครับผม
แต่อาจเป็นไปได้นะเลขกันสำว่าเลขกันสามหนึ่ง
ครับสามหนึ่งเด่นสามหนึ่งท่านผู้ชม
ถ้ามาสามมาหลักสิบมาก็แม่นแล้วแหล้วนี่นะ
ครับผมอืม นะครับเอาเดี๋ยวเบาเถาเขียนให้พี่น้อง นะครับ อ่า
อ่ามันก็เป็นอย่างนั้น
ซีนี่บ่ค่อยนำปานใดเด้ครับหลวงพี่
นั่นละ
ส่วนมากกับเจ็ดนี่เจ็ด
ส่วนมากส่วนมากมีแต่เลขบ่ดังอะไรออกมา
ครับผม
เลขดังมีแต่อยากออกไปทั้งหมุนสามครั้งสี่ครั้ง
<laughs> งวดที่ผ่านมาหลวงพี่บอกห้าศูนย์ตัวเดียวได้อพี่น้องเด้อ ครับผมงวดนี้เด่นคือสามหนึ่งเนาะหลวงพี่เนาะ นะครับสี่เจ็ด กับหนึ่งหนึ่งนี่เป็นตัวร่อง ครับเพราะว่า
คำเลขวิ่งวิ่งก็คือวิ่ง
วิ่งตัวใดหลวงพี่
สี่กับเจ็ดเลย ศูนย์ของนั่นแหละสามตัวแค่นี้แหละมันสิมาแต่
อ่า เลขเด่นเนาะครับหลวงพี่เนาะ ถ้าเด่นมีตัวใดในก็หลวงพี่
เด่นคือสี่เจ็ด
เด่นคือสี่เจ็ดป่ะ
มันเป็นตัวเด่นหมดนะมันบ่จากแนวนั่นแค่มีแค่นี้แหละเลขนะบ่ได้หลายตัวดอกแต่ละงวดนะ
ครับ อืม แค่นี้ นะครับผม ครับคือเน้นๆคือสามหนึ่ง
สามหนึ่ง
ครับอืม
ตัวรองสี่เจ็ดกับหนึ่งหนึ่ง
ตัวรองคือสี่เจ็ด ตัวรองนะพี่น้องเด้อนะครับผม นี่ครับ มีลอตเตอรี่หลวงพี่สี่เจ็ดตรงๆนะครับผม ผมว่ามันมาจะเป็นจังซี่หลวงพี่ สี่ศูนย์เจ็ด
ฮะแล้วแต่เอาตัวใดมาใส่แต่มา
อืมค่ะ
มามีโอกาสทำมาคู่กันเมื่อไหร่
ครับ หรือหลวงพี่ถ้าเป็นสามหนึ่งมันจะเป็นจังซี่ที่หลวงพี่
เอา
จะเป็นหนึ่งศูนย์สามไปอย่างนั้น
นั่นละ
สามศูนย์มันออกอืม
นั่นละมีอยู่นะฮันละ
ครับผม
ค่ะ
อืม เนาะครับนี่ครับ
เพราะว่าสามตัวมันก็มีอยู่เจ็ดศูนย์สี่
ครับ
อันนี้นะสามตัวเลยแหละ
อืม สามตัว
แต่มันบ่อยากบ่อยากใส่ศูนย์เพราะอย่างเพราะมันหนึ่งมันอยากได้มันมากกว่าฮอตศูนย์เดี๋ยวนี้นั่น
อ่า สามตัวตัวใดก็หลวงพี่
ศูนย์ฮะ
สามตัวตัวใดก็
เอา สี่ศูนย์เจ็ดหรือสามสามศูนย์เจ็ดเนี่ย
อืม
สามศูนย์เจ็ด
อ๋อ
จะบ่ติดตัวนี้บ่หลวงพี่
เอาติดกับเอาเลย
อืม
ลงอ่ะเนาะ
ศูนย์สี่เจ็ดหรือสี่ศูนย์เจ็ด
เจ็ดศูนย์สี่
เจ็ดศูนย์สี่บ่หลวงพี่
เอาเจ็ดศูนย์สี่เออแมนแมนแมน
อ๋อหลวงพี่ว่า
อ่านี่ตัวมาที่สุด
อืม ครับ
แล้วแต่ไฟสิกลับเอาบัตร
เพราะว่าหลวงพี่เอาศูนย์มาใส่กลาง
อ่าแล้วแต่ไฟสิตัดเอาแค่นั้น
อ่าตัดเอาหลวงพี่
<laughs> บ่ใส่ซื่อ
อืม แต่ว่าเด่นเด่นมากที่สุดนี่คือ
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง ท่านผู้ชม อ่าหรือผู้ใดมัก <coughs> มักนี่เพราะว่าหลวงพี่ว่าถ้าศูนย์มากก็คือมา ผมว่ามันจะมาอยู่ข้างหน้าหลวงพี่ถามว่าหลวงพี่ศูนย์สี่เจ็ด
ซื้อไปเลยได้ ซื้อให้เม็ดแล้วศูนย์ทั้งนานเพราะว่ามันหลักร้อยหนึ่งกับศูนย์ตัวกาไว้นะ
อ่า บอก
โอ
ครับผม
้
อืมแต่บ่อยากกันนั่นก็
แต่ละตารางหลวงพี่นี่ข้างในจะเป็นหนึ่งนี่หลวงพี่หนึ่ง
เอากับเป็นหนึ่งกัน
อ่าเป็นหนึ่งก็ได้นะหลวงพี่นะ
ซื้อไว้เม็ดแล้ว
อ่าซื้อไว้หมดแล้ว
อืม
หลวงพี่ว่าเจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ดกับสามหนึ่งสี่เจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ด อ่าศูนย์สี่เจ็ดกับหนึ่งสี่เจ็ด
มีโอกาสมาได้ฮะเจ็ดหนึ่งกับแม่นฮะมาประกบ
อ่า อ๋อ ครับผมเอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับพระบทใหม่นะครับเนาะมื้อนี้โอกาสดีได้คุยกับหลวงพี่เพิ่น หลวงพี่เพิ่นงวดที่แล้วห้าบอกห้าศูนย์ตัวเดียวงวดนี้ตัวที่ชอบคือสามหนึ่งได้อพี่น้องเด้อสามหนึ่งตัวเดียวครับตัวกันตัวร่องคือ สี่เจ็ดกับหนึ่งหนึ่งนี่ครับ ลอตเตอรี่หลวงพี่สี่เจ็ด สามตัวศูนย์สี่เจ็ดหลวงพี่ว่าหรือเจ็ดศูนย์สี่ นะครับท่านผู้ชม ครับเอากราบขอบคุณขอบคุณหลวงพี่พี่น้องพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ